ผลกรรมที่ทำให้ไปเกิดเป็นเวมานิกเปรต ผลแห่งกุศลกรรมที่ไม่บริสุทธิ์ เพราะเหตุที่ตนไม่อาจตัดใจจากบาปกรรมบางอย่างได้ จำพวกที่วัดก็เข้า เหล้าก็กิน บุญก็ทำ กรรมก็สร้าง บุคคลจำพวกนี้ อาจจะต้องไปเกิดเป็นเปรตชนิดหนึ่งที่เรียกว่า เวมานิกเปรต อย่างเช่น เรื่องของภรรยาอุบาสกท่านหนึ่ง ซึ่งนางก็มีศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ได้สั่งสมบุญตามกำลังความสามารถ แต่นางนั้นมิได้สำรวมกายใจของตน หลงไปผิดศีลข้อ3คือแอบไปเป็นชู้กับชายอื่น ไม่นานนัก ก็ล่วงรู้ถึงหูสามีจนได้ เมื่อนางถูกคาดคั้นเอาความจริง นางกลับตอบปฏิเสธ ถึงกับสาบานว่า ถ้าหากตนได้กระทำผิดศีลกาเมจริงๆแล้วก็ ขอให้สุนัขดำตัวนี้กัดถึงนาง และเมื่อนางใกล้จะตาย เพราะความเดือดร้อนใจในอกุศลกรรมครั้งนั้นบีบคั้น แม้จะมีบุญมาก แต่ก็ไม่อาจส่งผลได้เต็มที่ บังคับให้นางไปเกิดเป็นเวมานิกเปรต อยู่ในวิมานใกล้กับสะกันนะมุนดะ ดังเรื่องราวต่อไปนี้ ในสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่า กัสสปะ ได้มีอุบาสกโสดาบันอยู่ท่านหนึ่ง ซึ่งมีสหายที่มีศรัทธาอยู่500 คน ได้ขวนขวายทำบุญสร้างวิหารไปวัดฟังธรรมอยู่เป็นประจำ แม้ภรรยาของอุบาสกเหล่านั้น พวกนางก็เลื่อมใสศรัทธาในพระรัตนตรัย เป็นผู้มีศีล ได้ขวนขวายในทาน มันไปวัดฟังธรรมอยู่เป็นประจำ วันหนึ่ง มีนักเลงผู้หญิงได้เห็นภรรยาของอุบาสกเหล่านั้น แต่ละนางแต่งตัวสวยงามไปวัดทำบุญ จึงอยากจะทดลองศีลของนาง และได้พนันกันว่า ถ้าใครสามารถทำลายศีลของนางได้ แม้เพียงคนเดียว พวกตนจะให้ทรัพย์ 1,000 ก็ได้มีนักเลงคนหนึ่ง รับอาสาว่า ตนจะเป็นผู้ลงมือเอง จึงไปนั่งดีดพิณร้องเพลงเกี้ยวพวกนาง ทำให้หญิงคนหนึ่ง เคลิบเคลิ้มในเสียงพิณ หลงตัวเผลอใจ เปิดโอกาสให้ชายหนุ่มคนนั้น จนเป็นเหตุให้ผิดศีลข้อ3 พวกนักเลงด้วยกันที่พ่ายแพ้ จึงต้องจ่ายเงินให้ชายหนุ่มคนนั้นตามระเบียบ ต่างก็แค้นเคืองหญิงคนนั้นที่ทำให้ตนเสียพนัน จึงนำเรื่องนี้ไปแจ้งให้สามีของนางทราบ สามีของหญิงคนนั้น จึงกลับไปถามภรรยา แต่ภรรยากลับปฏิเสธและสาบานว่า ถ้าทำเช่นนั้นจริง ก็ขอให้สุนัขดำหูด้วนตัวนี้ จงกัดดิฉันในภพชาติต่อๆไปเถิด ฝ่ายเพื่อนๆของหญิงคนนั้น แม้จะรู้เรื่องนั้นเป็นอย่างดี เมื่อถูกสามีของตนถามถึงเรื่องนั้นบ้าง ต่างก็ตอบปฏิเสธว่าไม่รู้ไม่เห็น เพราะต้องการช่วยปกปิดให้เพื่อน และสาบานว่า ถ้าตนโกหก ก็ขอให้ไปเกิดเป็นทาสของหญิงคนนั้นทุกชาติเถิด หญิงคนนั้นเมื่อตายแล้ว จึงไปเกิดเป็นเวมานิกเปรต อยู่ที่ริมฝั่งสะกันนะมุนดะ ที่ป่าหิมพานต์ มีวิมานที่สวยงาม ส่วนพวกเพื่อนหญิงอีก500นั้น ได้ไปเกิดเป็นบริวาร นางเวมานิกเปรตได้เสวยทิพยสมบัติในเวลากลางวัน ด้วยเพศของนางเทพธิดา มีรูปร่างหน้าตาสวยงาม ส่วนเวลากลางคืน กลายเป็นเปรตเดินลงจากวิมานมาที่บริเวณสระบัวที่มีสุนัขดำหูด้วนรออยู่ สุนัขดำหูด้วนตัวโตเท่าลูกแพะ มีรูปร่างน่ากลัว มีตาเหมือนถ่านเพลิง มีเขี้ยวยาว ตรงเข้ากัดกินนางเปรตจนเหลือแต่กระดูก เมื่อกินเสร็จแล้วก็คาบกระดูกไปทิ้งที่สระแล้วหายไป เมื่อโครงกระดูกจมลงน้ำ ร่างที่เป็นเทพธิดา ก็บังเกิดขึ้นใหม่ นางเทพธิดาก็เดินกลับไปยังวิมานของตน เป็นเช่นนี้ทุกวันตลอด700 ปี จากเรื่องของนางเวมานิกเปรตตนนี้ ทำให้เราได้ข้อคิดว่า หากเรารักตัวเอง ปรารถนาความสุขความเจริญแก่ตนเอง ไม่อยากตกต่ำอับเฉา ก็ควรหมั่นสั่งสมบุญให้เต็มกำลัง ทำบุญบริสุทธิ์โดยส่วนเดียว และยังจะต้องระมัดระวังสำรวมตนอยู่ในศีล ไม่เผลอตัวเผลอใจ เปิดช่องให้อกุศลฝ่ายต่ำเข้าครอบงำ จนเป็นเหตุต้องผิดศีล ทำให้ไปเกิดเป็นเวมานิกเปรตดังที่กล่าวแล้ว ควรหมั่นสำรวมตน ตั้งมั่นอยู่ในศีลห้าเป็นปกติ รักษาศีลอุโบสถหรือศีลแปดในวันพระ และวันสำคัญที่เป็นโอกาสพิเศษ ก็จะส่งผลให้ตนได้พบแต่ความเจริญ มีสุคติเป็นที่ไปโดยส่วนเดียว โดยไม่ต้องตกต่ำเจ็บปวดทั้งกายและใจ เหมือนนางเวมานิกเปรตที่ได้เล่ามาแล้ว